สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำปอเปี๊ยะกุ้งกันค่ะ หรือกุ้งห่อผ้าห่มนะคะ หลังจากทำความสะอาดกุ้งแกะเปลือกออกแล้วนะคะ เราก็ผ่าหลังเอาเส้นดำๆออกแล้วก็ผ่าท้องให้กุ้งเหยียดตัวตรงๆนะคะ เพื่อสะดวกแก่การห่อค่ะ ตอนนี้ก็จะ ใส่เกลือลงใน กุ้งนิดนึงนะเพื่อให้มีรสเค็มหน่อยๆ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวเพื่อ ให้แผ่น แผ่นแป้งติด หลังจากใส่แล้วนะคะ เราก็ขยำขยำ ก็จะได้มีรสหน่อย ตอนนี้เราก็มาห่อ อันนี้ก็เป็นแผ่น ปอเปี๊ยะ มันแข็งแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะห่อให้ ไอเนี่ย มันโผล่ออกมา ให้หางกุ้งโผล่มา ไข่ขาวเนาะติดอยู่ในเปลือกน้ำมีก็ใช้เนี้ยแหละ ต้องทาสองด้าน มันจะมีแผ่นแป้งที่แบบว่าเป็นแผ่นเล็กๆด้วยนะ อันนี้ได้หมีจะซื้อแผ่นขนาดกลาง มันจะมีแผ่นใหญ่แผ่นขนาดกลางแล้วก็แผ่นเล็ก ซื้อมาจากร้านเอเชีย โอเค ตอนนี้ก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทอดกันค่ะ ก็ได้เวลาสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เท่าที่เรา เรียบร้อย จี สำหรับซอสนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นของน้ำจิ้มไก่ใช่ปะ มันหวานเกินไปนะหมีก็จะใส่แค่ เท่านี้ แล้วก็ใส่ ซอสพริกลงไปสองส่วน นี่ค่ะ ได้รสชาติพอดีสำหรับสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากเนาะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเขาเรียกว่าปอเปี๊ยะกุ้งเนาะ หรือกุ้งในผ้าห่ม <laughs> ผ้าห่มผ้าห่มห่อกุ้ง